I'm your hope, you're my hope, I'm J-Hope.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับPaPha Channel แล้วนะคะ
วันนี้นะคะPaPha ก็จะพาไปตลอดข่าวเนี่ยนะคะ เราจะไปคาเฟ่เออพี่โฮปกันเนาะที่บางหว้ากับ คนละโอ่งอ่ะ
ก็มีสองคาเฟ่เนาะทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะว่าเราจะไปไง เดี๋ยวไปไงดูกันเลย ค่ะเราก็มาถึงเนาะกับอะไรนะ ที่ไหนนะ
เออบางหว้าเนาะ บี ที เอส บางหว้าเป็นคาเฟ่บาร์คาเฟ่เออ
ก็บรรยากาศในร้านก็คือน่ารักเนาะแบบโทนสีเหลืองๆอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม
ก็คืออยากให้ทุกคนมาเนาะ
ใช่งานจัดถึงวันที่ยี่สิบกว่ามั้งถ้าจำไม่ผิด
แล้วก็วันนี้วันที่สองป่ะ
ที่สองแล้ว
โอเค ก็ถ้าเกิดคลิปนี้ลงเราก็น่าจะยังตามกันมาได้อยู่นะทุกคน
อืม อืม
ก็วิธีการมาก็
บี ที เอส บางหว้าเลยเดินลงมาเลย
เดินลงมาก็คือเจอร้านเลยเนาะ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดใครนั่งรถเมล์มาก็เห็นบางเห็น บี ที เอส บางว่าเมื่อไหร่ก็กดมานั่นอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะไปจอดเองที่ของเขาอะ
อืม
<laughs> นั่นแหละทุกคนก็ไม่มีอะไรเลยเนาะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเราให้ดูอีกทีเนาะว่าเราซื้ออะไรมากันบ้างนี่ก็คือของที่เราได้นะทุกคน
อ่ะ
นี่คือของที่เราได้ คือเราสั่งเป็นไอมินสั่งเป็นแดงโซดานะ อันนี้มันเป็นเซตของเขานะ มันจะได้ขนมอยู่แล้วเนาะ
อืม
แล้วก็ของแนนสั่งเป็นแอปเปิลโซดานะทุกคน แล้วก็นี่คือของที่ได้ทั้งหมดก็จะมีรูปมีแอลกอฮอล์แล้วก็มีที่ครอบแก้วนะเซตละร้อยสี่สิบเก้าบาทนะทุกคน ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
อืม
ถ้าเกิดชอบก็
ไม่มีคาเฟ่
เออมีคาเฟ่โอเคทุกคนก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็สำหรับคาเฟ่แรกที่
อืม อืม
บาร์คาเฟ่นะทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อคาเฟ่ที่สองเลย เอาละค่ะเราก็ถึงแล้วเนาะกับร้านอะไรนะ
S O K ไม่ใช่ โอเค
โซเคเหรอ
เออโอเคมั้ง
ของที่อยู่ตรงสุกรซอยหนึ่งอะทุกคน
อืม
ก็คือ นั่งรถลงบีเอ้ยลง เอ็ม อาร์ ที หัวลำโพงใช่ปะ
เออทางออก หนึ่ง
แล้วก็เดิน <laughs> แล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆทุกคนมันก็ใกล้นิดเดียวเนาะก็ไม่ไกลมากแล้วก็ถ้าเกิดใครนั่งรถเมล์มาก็ลง
ชี้ที่ไหนเออ มึงไม่ต้องบอกเขามึงก็มั่วอยู่ค่ะ ไม่ต้องบอก
ก็นั่นแหละทุกคนก็เดินตรงมาเรื่อยๆแหละมันมีร้านในแมปด้วยใช่ปะ
อืม เอ้ยที่จริงเออ search หาใน Google Map แล้วก็เดินเดินมาเลยก็ได้จริงๆแล้วอ่ะ
ก็จะเจอเนาะ
อืม
อันนี้ก็คือคาเฟ่ที่สองใช่ปะที่ของพี่โฮปที่เอามา
อืม
แล้วก็น่าจะเป็นคาเฟ่สุดท้ายเพราะเราก็
ไม่ไปคาเฟ่อีกแล้ว
มันหมดแล้วเนาะมันเอ้ยวันวันนี้มันหมดแล้ว
มันก็มีแหละแต่เราไม่ไปแล้วไงพูดอยู่
ก็นั่นแหละทุกคนแบบแป๊บนึง นั่นแหละทุกคนก็หมดแล้วเนาะ
เออ
งั้นวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วปะ
ใช่เดี๋ยวเราก็ตัดไปให้ดูบรรยากาศกับของที่เรา
อันนี้ก็คือของที่เราได้ทั้งหมดนะคะ ก็จะมีการ์ดเนาะเป็นการ์ดแบบการ์ดใสแบบโปร่งแสงหน่อย <laughs> นั่นแหละทุกคนก็จะมีการ์ดหนึ่งอันแล้วก็มีรูปสองมีไอ้นี่แล้วก็มีที่ครอบแก้วนะทุกคนก็จะที่เราสั่งมันเป็น มันต้องเซตร้อยยี่สิบอะถึงจะได้เซตเนี้ยทุกคน แต่คือมันถ้าเกิดครบซื้อครบสองร้อยอะ มันก็จะได้สองเซตก็ถ้าเกิดใครมากับเพื่อนอะไรเงี้ยก็สามารถซื้อรวมกันได้นะในหนึ่งใบเสร็จอะไรเงี้ยสามารถซื้อรวมได้ อันนี้แนนก็ซื้อกับเอมินก็คือเป็น น้ำใช่ป่ะคนละแก้ว แล้วก็เป็นเฟรนช์ฟรายเนาะ ก็คือรวมกันได้สองร้อยก็ได้สองเซตนะทุกคน ถ้าเกิดใครมากับเพื่อนก็สามารถรวมบิลกันได้ แต่ถ้าเกิดใครมาคนเดียวอย่างเงี้ยก็เซตละร้อยยี่สิบนะทุกคน งั้นวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ ถ้าเกิดใครอยากให้เราทำคลิปไปคาเฟ่ใครก็คอมเมนต์ไปได้นะทุกคน ถ้าเกิดใครอยากจะอยากรู้เกี่ยวกับคาเฟ่ใครเงี้ยก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวเราตอบเนาะ
อืม อืม
วันนี้ก็ไม่มีอะไรละ ถ้าเกิดชอบก็ลืมกดไลค์
กดแชร์ได้เร็วค่ะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะบาย
ทุกคนในที่สุดพวกเราก็มีแต้มบุญเจอป้ายกระทิงแล้ว อันนี้อยู่ที่เทอร์มินอลนะทุกคน อันนี้เป็นจอใหญ่อยู่หน้าห้างนะ อันนี้เห็นโปรเจกต์เขาบอกว่ามีทั้งหมด ห้าสิบหกจอนะในนั้น ก็คืออยู่หลายวันมาก อืม ไปหาดูกันได้นะ อันนี้จะเป็นตรงจอที่ระหว่างทางเดินอะ เออ ก็เป็นภาพวิดีโอเดียวกันหมดทั้งทุกทุกที่เลยนะ ถ้าที่เห็นมานะ ก็คือเจอแค่โปรเจกต์นี้โปรเจกต์เดียว ไม่รู้ว่ามีหลายโปรเจกต์หรือเปล่า แต่ว่าก็เจอโปรเจกต์เดียว อืม อันนี้จะเป็นจอใหญ่ในตัวห้างนะ ตรง เออ นึกออกแหละ เดินเข้าไปก็จะเจออะ แงแงแงมองดูหน่อยอะไรอย่างนี้ ภาพ สามสิบวินะทุกคนทุกเหมือนกันหมด อันนี้จะเป็นนี่ตรงบันไดเลื่อนชั้นจี จริงๆ ถ้ายืนชั้นจีนี่ก็จะเจอหลายอันเลยนะ คุ้ม ยืนที่เดียวคุ้มไม่ต้องไปแบบไปวิ่งหาที่อื่นอีก แล้วก็ตัวนี้ก็อยู่ชั้นจีตรงเสาเขาเรียก เออ มันเป็นเสา พูดอธิบายไม่ถูกนะ เออ เนี่ย มันเป็นเสาแบบเนี้ย ก็จะมีรั้วกั้นอยู่ไม่ให้เข้าไปใกล้ แล้วก็ป้ายสุดท้ายนะคะ อยู่ตรงบันไดเลื่อนนะทุกคน คือป้าย คือป้ายสวยมากแบบพี่เจแบบพี่เจจริงๆอะทุกคน อืม ดูดิน่ารักอะ ไปหาดูกันได้นะทุกคน